สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเมืองสบอดนะพี่น้องเด้อ มากินซอยจุ๊กับก้อยขมกับจุ๊เนื้อเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่มีตับพร้อม มีอันนั้นพร้อมจ้ะ นะคะ มาค่ะ มากินนำแพรวานะพี่น้องเด้อ ทั้งก้อยขมทั้งจุ๊เนื้อนะคะเนาะ แล้วก็มีอันแหนม แหนมแม่ติ๋วส่งมาให้ เดี๋ยวก็กินเลยค่ะพี่น้องจ๋า บ่อะไรอย่าห่าง ตั้งกล้องกินเลยค่ะ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้คน น้องสบอดจะมากินก้อยขมกับจุ๊เนื้อพี่น้องจ๋า มาค่ะ แมงวันก็เริ่มมาแล้วจ้ะ อร่อยจ้ะ กินได้เลยค่ะ เดี๋ยวทอดไปที่มาก่อน เอา อ้าว กินสิ
กินแล้วข้าวเหนียว
เอาลุย พอจะคือบ่สมใส่โดดนะ เอา คือเฮ็ดจังซั่น คน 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 ผงชูรส
คนแล้ว ค่อยคนแล้ว
มา ข้าวเหนียวมา
คนแล้ว
มีก้อยขมพร้อมพี่น้องจ๋า นี่ก้อยขมขม มาค่ะน้องฝน ลุย ข้าวเหนียว อันนั้นก็ต่อกันเอานะ หันหน้าเข้ากล้องเด้อ เด้อ ให้เห็นหน้าสองพ่อลูกกับพ่อจ้ะ มีอันแหนมหมูแม่ติ๋วพร้อมจ้ะ แกะแหนมแม่ติ๋วกินก่อน แพรวาหิวข้าว ข้าวเหนียวก็มีเด้อพี่น้องเด้อ บ่เป็นหยังดอก กินโลด จวดจ้าด ปอบสิงด่างอีกเลยพี่น้องจ้ะมื้อนี้ ปอบข้าวเซ็งอีกแล้ว เพราะว่ากินแหนมแม่ติ๋วนี่ แหนม แหนม แหนมพี่น้องจ้ะ เห็นหน้าสองพ่อลูกแล้วก็เพาะ เอาก็เห็นพี่น้องกินนำล่ะ พักกินกับเพื่อนเด้อ ไปหอมผักชี ก้อยขม พี่น้องมึงน้ำยับมา ยังว่าจะเอียงหลาย ซึกอยากไหม เออ เนาะ นี่ในกล่องเขา ในกล่องเพื่อนนี่
เออ
อันเดียวพอละ
นี่เด้อ ตอนใหญ่ๆ ใหญ่
ๆ ยาวเนาะ อันนี้เด้อ แหนมเด้อ ใหญ่ๆ ยาวๆ เด้อ ลูกโดด ยังบัดก็ต้มกล่องเพราะยังบัด เอาไหม เดี๋ยวก่อน ผักกินกับก็มีแตง มีถั่ว มีบักเขือจ้ะพี่น้องจ้ะ สารพัดจ้ะ เอาเบิ่งกล้อง เบิ่งกล้องแหน่ ให้ถ่ายรูปให้ เอาเบิ่งกล้อง <laughs> โอ้ย โดนจะแม่นเบิ่งกล้องคัก เบิ่งกล้องแน่แม่นเนาะ
กลัวก็บ่เห็น
หืม ทำไม เบิ่งก็สิยิ้ม ยิ้มมาพ้นยิ้ม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว
จ้า
ยิ้มก็ยิ้มไม่ดีเนาะเนาะ
อาจารย์บ่มีใครเห็น
มีพริกดิบพร้อม มีพริกตับพร้อม ตับอยู่ในดาบ กอดขม อือหือ แซ่บ ก้อยแซ่บคักก็ ก้อยขมขม น้ำจิ้มบ่ก้อยขม เอาตัวอันนี้พักข้างล่างจกจับหัวใหญ่ที่ผลเอาโลดดึงไปปัดไปได้
อันนี้เอากัดไว้ยะกิน
กัดไว้กัด
ไว้ว่างไว้โดดจ้ะ
กินโลด เบิ่งกล้องนะจ๊ะอย่าสิไปงอกๆอ่ะ
ตอนหน่อยเองพอดีปาก
เด้อพี่น้องเด้อแซ่บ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 
นี่ข้าวมักไง
สาธุ
แต่บ่ได้
นี่ก็ไม่ดีดปากแล้วเนาะ จับมัน
ตับสดค่ะ
จับอย่างสุดเลย
เนาะ
นี่มันดูสิเป็นพวง ขอบคุณมากๆเลยแม่สำหรับแหนม แม่ติ๋ว แซ่บคักแหนม หนองคาย แซ่บคักอีดี ปวดโพ่ แต่หนุ่มคนนั้น กินซอยจุอีกแล้ว ก็กินชอบ นั่นน่ะจะกล่องแกสุเงียง แซ่บคัก ผล สอบอะไรที่สองให้พี่น้องเด้อเทอมแรกอะไรที่สองเทอมสองอะไรที่สอง ได้เกรดเฉลี่ย 3.50 เนี่ยที่สองสามคน ไม่ต้องเอ็มหมูจ้ะ
แต่หมูตับ
เอ็มแจมเอ็มหมู แจม
ให้ตับเด้อพี่น้องเด้อ
ตับตับ
ตับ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 
ตับอีกแล้ว
ปอบก็นั่งโดะ
เรากินตับได้แล้วเราต้องกินน้ำแล้ว
ก้อยคุ้มพี่น้องเลย พริก ครับ
เอากูเดี๋ยวนี้วันนี้
สองสอง
ของไหนของไหน
สองอย่าง แขกเขาคู่เดียวตะซักจึก2 บาทมึง โอ้ มึงสองมาแต่ใส่อีก
ตับกับหมูหวาน
มึงว่ามันรวมที่ล่ะ จะเสียดาย
ตรงไหน
สองหก
เย็นไหมแอ
เย็น
เข้ายังไงแต่มา
เปิดติดเลยใช่ไหม
จ้ะ
ล้างแล้วมันเปิดง่ายจริง
หอมละ
ห่วยห่วย แม่น่ะแต่ว่า
จ้ะนี่เอา
เนี่ย ขับรถผ่าน
เขาเฮ็ดตัดตอนน้อยๆแท้
ข้าวเหนียวซื้อมาฮะบ่กิน อยากทำซอยจุหลาย
อยู่ไหนอ่ะ อ่างเฮ้ยกินหน่อย อยากเนื้อไหมอยากกินทำไมพูด เดี๋ยว ไปเอาขนมตับริมๆมันโอ้อย่างใสเจ๋วเลยอร่อยได้
จะกินได้เจ้าแห่งเป็นบ่เล็กน่ะ บี้อย่างไร เผ็ดเดียว
นี่ยามาริน
ได้หรอกค่ะคือ
ก็ยามาริน
เขาอ่างทั้งนั้นเลย
กินอันนี้ปั๊บมะเร็งไม่เกิด มะเร็งตาย แกงก็กินอยู่เนาะอร่อย
เนาะ เออ เออ
แกงมันหลายวันมันจะกินเนาะ
กินเนาะ
ขมๆเนาะ
นี่มันขมเนาะ บี้จังได๋มันคือขมคักแท้เขาเอ้ย บี้อีหยังวะ แม่เฮ็ดขมๆเพราะเฮ็ดพอดี ตับก่อน
โอ้ตับหมดเลยเนาะ
ตับก่อน อีพ้นกินหมดละ
ราคาจะกินเนื้ออยู่
เจ็บพ้นกินหมดละ
ครับ ที่ตับโอ้ย มีมาก
มาเจ้าให้เอา เอาตับไหม ตับของดังบ่ต้องให้นะ
โอ้ มีคนมันเนียมอยู่
มาสังเกตการณ์
ก็จับมาวางกันเนี่ยมันทิ้งมันว่า
ตั้งมันเดี๋ยว โอ้เจ็บ
โอ้ย
ไม่ใช่มากักถึงลูกเนี่ย ไม่มีนะ ก็ฮะ ออดฮะ มันก็แตะๆ ทันทีแต๋วที่แต๋ว ใช่ไหมเฒ่า
แต่ก่อนนี่โอ้ย ในป่าเพชรจะร้องนี่เด้
ที่แต๋วที่แต๋วเนาะ
หาหน่อเพชรหาขุดแย่ ฝนตก ซุ่มแย่กัน
เอากินแหน่กวดนี่ว่ะ ขมคัก เขาม้วนปากไว้พ้นเขา เขาน่ะ ม้วนปากไว้ ม้วนปากไว้ น่าสดจังอะ
น้ำจิ้มบ่เผ็ดนะ
มันก็ให้มันก็จำของบ่ติดน้ำจิ้มขนาด
ไป ลองอีกจักอันดู โอ้ย
ถามผมบ่กิน
โอ้ย
เห็นไหม
จะกินไปทำไง
ก็ว่าแล้ว
ไปไหนก็ได้
กินเลย
คนนั้นจะกำ
เดี๋ยวให้เรากินเบิดหัวมันเป็นแบบนี้แท้พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ได้กินเนี่ยนี่เด้อแม่ติ๋วเด้อ บอกแม่ติ๋วได้กินแล้วนี่ของมักหลายอะ แหนมหมูน่ะมักคักอีหลี มักจนกินเบิดเทื่อละห่อแม่นเนาะ ขอบคุณแม่หลายๆ เลย ส่งของมักมาให้นะ
มันเจ้า
ให้ลูกสาวไปส่งของให้กินดอก
ไอ้ตังขาเป๊กับแมว ทั้งสองอัน
ต้องเอาเพาะ
เอาผูกขาไว้ออกไปไว้ออกเลยให้เรื่องก่อนนอนตัวหลังไง
แก้วมาทิ้งมานี่เลย
ตกแล้ว จริงอย่างนี้
วันนี้เราเลี้ยงดีอยู่ แล้วก็จะไปหันเบิดห่วงแม่ เป็นห่วงไอ้ลูกอยู่ไงนี่ ให้หากล้องไงก็บอกกล้อง นะ มันเบิด
ว่านั่นแล้วโทรศัพท์มันแค่นั่นมึงยังพักนะ
จากแวดแหละโทรศัพท์คนละเครื่องมันเนาะแวดหมดอ่ะ
เอาของชัดไว้อ่ะบอก
ไม่ต้องหรอก มันแบตหมดก็เบิ่งของข่อยนี่แหละบ่เห็นนี่ ก็เบิ่งของแต่คนละเครื่องเลย มีสามเครื่องพอดีเลย
เอ้ย
นี่อันแซ่บชิ้นเออ ไอ้กระเทียม ใส่กระเทียมตรงกลางกินใหญ่เลยพี่น้องเลย กินใหญ่เลยแม่ เจ้าหน้าที่เด้อ โอ้ ได้ดอกอ่ะ ว้าจ๋าจ๋ากินเนาะ
ไอ้นุก็ไม่รู้กัน ไอ้นุ
เป็นไง
ปล่อยแกงปล่อยขาลูกเก้า
เดี๋ยวกินได้อะไร
เราเดี๋ยวหามกินอย่างรักเลือกใครเกิน
กินดอกแห้งเป็นเนี่ย
หามอย่างอื่นทำได้เราทำไม่ได้
เจ็บป่ะ
ไอ้นี่จิบ
จ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เพียงเด้อมันยาวเลยอะจ้าให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักลิงครับพอ บ๊ายบายจ้าจุ๊บๆค่ะ
สวัสดี